ลูกหลานอยู่ในความสงบ โอ้ โรคภัยไข้เจ็บเขามาใกล้เขามาหาเฮาเลยแล้วผู้ลูกหลานเลย เมื่อวานเนี่ยหลวงพ่อทราบข่าว จากลูกหลาน ในละแวกนี่ของเฮาบ้านนาคำใหญ่ จักมันติดมาแต่ใส ไปโรงพยาบาลอุดร ไปเขาไปตรวจญี่ปุ่นไปเจอญี่ปุ่นปุ่นนะพอเจอเขาปุ่นก็เลยนำมาพี่ นำมาพี่ก็เลยตรวจปูแบบปูพรมเลยแบบปูพรมเลย ตรวจมัดบ้านเมื่อเมื่อวาน แต่ก็เจอ ฟังฟังเพิ่มเกือบเป็นสิบคนคือกันเลย พอนั้นไก่เห่าเต็มท้นนะลูกหลาน บ้านนาคำหน่อยนาคำใหญ่ มีแต่หวยล่างขันซื่อๆเพราะนั้นให้พวกเฮาทั้งหลาย ละเวียงระวังนะผู้ใดตัวไปตัวมั่นเนอะ กันผู้ใดสงสัยก็รีบไปหาหมอ แล้วก็ที่หลวงพ่อบอกไว้นั่นนะ ฉีดยาไว้ก็ดีแล้วลูกหลานเนอะ อย่าไปชะล่าใจนะถ้ามันเป็นขึ้นมาแล้วมันบกคุ้มค่ากันนะ รักษาไว้กันไว้ดีกว่า บางคนว่าหา ควรสิฉีดยาแต่อ้อแออ้อแออยู่บาดครับ เป็นอย่างสี่มาแลนพหาหมอหมอกระยานคือหมอป่ะเนี่ย หมอกระยานคือหมอหมอก็จะโดดหนีคือกันนะ <laughs> เออเพราะนั้น อย่าไปสร้างภาระให้ผู้อื่นการมีผู้ใดมากก็ตรวจก็รักษาก็ฉีดให้มันแล้วๆไป เออเขาก็บอกว่าขั้นว่าผู้ใดฉีดยาหอดเข็มสองเข็มแล้วถึงจะเป็นกับนิดหน่อย บ่หนักหนา คันว่าผู้ใดผู้ใดฉีดยาไว้กันไว้นี่ หนักเด้อเขาว่าแต่เขาก็ต้องเชื่อเขานั่นแหละ เพราะเขาหู มามากแล้วเพราะนั้นลูกหลานทุกคนนะนะ แต่หลวงพ่อก็ไม่ได้ซ้ำได้เติมหรอกแต่มันเป็นมาแล้วเด้จังไหนเนี่ยอย่างมันหน้าคำใหญ่นี่ไปจะไปหาซ้ำหาเติมล่ะ แต่บ้านเฮาก็เตรียมพร้อมนั่นแหละระวังนั่นแหละไป ต่อไปวัดของเฮาอาจจะปิดวัดกับบุหัวนะลูกหลานเนี่ยแต่ค่อยๆฟังเบิ่งนะ ขันว่ามัน ยีลุงตุงนั่งเขามาเฮาอาจจะตัวไปตัวมันกันไปก่อนนะ แต่หลวงพ่อเจก ประชุมคณะพระสงฆ์คือกันนั่นแหละ แต่ก่อนกับก่อนนานี่หลวงพ่อก็ประชุมสงฆ์แล้วล่ะวางแผนกันจังได แต่บัดนี้มันไกลเขามาแล้วพวกเขาจะไปชุ่มกันจังได ที่กันจังไดที่รักษาจังได ที่ปกป้องจังไดแต่ว่าให้ทิม ศรัทธาญาติโยมคงจะบ่ทิมกันดอกนะแต่ก็อยู่ให้มีอย่างส่งข่าวหากันได้ ทุกวันเนี่ยถึงจะอยู่ไสก็ตามก็โทรศัพท์หากันได้บอกกล่าวกันได้ หลวงพ่อก็จะฟัง เสียงลูกเสียงหลานคือกันนั่นแหละ ถึงจะอยู่ในวัด หลวงพ่อก็บ่ได้ ที่ปิดหูปิดตาขนาดนั้นก็บ่แมน หลวงพ่อก็ฟังจาก ผู้ปกครองของหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านกำนันของตำบล นายอำเภอหลวงพ่อก็จะฟังฟังอยู่คือกันนั่นแหละ ที่ที่รักษาจังไดที่ซอยกันจังไดที่หาทางออกร่วมกันจังได ในท้องถิ่นของพวกเฮา มีอย่างบอกจะให้หลวงพ่อซอยมันขาดเหลืออย่าง หลวงพ่อกันนะ ก็ให้พวกพระ จัดให้พวก ที่มากักกันตัวสงสัยเนี่ยหลวงพ่อก็ให้พวกเนี่ยพวกแมทส่งแมทไฮเนอร์ ส่งเยี่ยวไฮเนอร์ พวก ต้องการอย่างเทียนไข ไอ้ยัง ส่งให้ของเฮากับพ่อมีอยู่ พวกเสื้อพวกศาสตร์พวกหมอน มีบ่ กายจัดให้ นี่แหละหลวงพ่อก็บ่ได้เน่งดูดาย สำหรับพี่น้องประชาชนที่เขามากักกันตัว แต่ผู้ที่เขาโรงพยาบาลก็อีกส่วนหนึ่งละล่ะอันนั้นก็เป็นหน้าที่ของ โรงพยาบาลก็คงจะตีเตรียมพร้อมของเพิ่นคือกันมั่งเพราะเป็นโรงพยาบาล แต่พวกกักกันเนี่ย กักกัน สงสัยเนี่ย พวกที่สงสัยเนี่ย เป็นหรือบ่เป็นเนี่ยนี่แหละอันนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของ อบต.ทางอำเภอ อบต.ก็มันก็บ่มีงบจุดนี้อยู่แล้วนะ คงจะมีก็บ่ฮู้แล้ววะหลวงพ่อก็บ่ได้ ใส่ใจเรื่องการงบการ ดูแลจุดนั้น แต่ถ้าว่ามีหยังเกิดขึ้นนะก็ให้ครูบาทั้งหลาย ครูบาทั้งหลายช่วยๆกันแต่มันมีอะไรอย่างที่จะนักหนาก็บอกหลวงพ่อ หลวงพ่อก็จะได้คิดหาทางทางอื่น วัสดุวัตถุทางอื่น เขามาซอย เขามันหนักหนากันบนหนักหนาคือเอาซอยๆกันไปเบิ้ง อันนี้ก็บอกกล่าวเล่าสิบนะพระลูกพระหลาน ศรัทธาญาติโยมทุกคู่ทุกคนนะ วันนี้เป็นวันศุกร์ ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เป็นวันวันแรมสิบวันแรมวันแรมสี่ค่ำเดือนเก้าปีฉลูนะหลวงพ่อจะเล่าจะกล่าว เรื่องราวให้ลูกหลานได้ยินได้ฟังนะ คือกฐินวัดป่านาคำน้อย ปีนี้ปีหกสิบสี่ เป็นวันที่ยี่สิบสี่นะลูกหลานนะ ยี่สิบสี่ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เดือนตุลานะเป็นวันเป็นวันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่ตุลาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ในวัดถ้ำกองเพลวัดกฐินสามัคคีเหมือนกันนะที่ หลวงพ่อไปรักษาการเจ้าอาวาสนะ ก็มีผู้ จองมาแล้วนะหลวงพ่อก็เลยกะวันเป็นวันที่สามสิบนะลูกหลานนะ วันที่สามสิบตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะเดือนตุลาเหมือนกันห่างกันหนึ่งอาทิตย์นะ นาคำน้อยวันที่ยี่สิบสี่ แต่วัดถ้ำกองเพลเป็นวันเสาร์นะวันเสาร์ที่สามสิบตุลา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะ แล้วก็หลวงพ่อจะเล่ากล่าวต่อไปอีกทีนี้เมื่อวานหลวงพ่อก็ให้คณะกรรมการ ได้โอนจ่ายปัจจัยที่พวกเรา ศรัทธาญาติโยมถวายมาคนละมากคนละน้อย ที่เข้าบัญชีของ วัดธรรมกองเพลบ้างวัดของหลวงพ่อบ้างเพราะนั้นหลวงพ่อได้มาแล้วก่อนเวลาจะจ่ายไปก็ควรจะแจก แจกแจงให้พวกเราได้รับรู้รับทราบถึงจะไม่ถี่ถ้วนก็ควรจะรับทราบ เป็นคร่าวๆว่าจตุปัจจัยที่ได้มาแล้ว จ่ายไปยังไง เพราะว่าปัจจัยจตุปัจจัยมันก็ไม่ใช่ของหลวงพ่อนะถ้าจะว่าไปก็เป็นของศรัทธาญาติโยมลูกหลานนั่นนะ ถวายมาคนละมากคนละน้อย แต่หลวงพ่อได้มาหลวงพ่อจ่ายไปหลวงพ่อก็จะแจ้งให้ทราบนะอย่างวัน คือที่หนึ่ง ที่หนึ่งก็จ่ายเจดีย์หลวงปู่ขาว ที่ ซ่อมเจดีย์หลวงปู่ขาวข้างบนนะลูกหลานนะวัดถ้ำกองเพล ซ่อมซ่อมโมเสก ซ่อมโมเสก กะกันประมาณสามล้าน สามล้านสามแสนนะ ทีนี้ท่านหน่อยท่าน เสียดายเงินสามแสนที่เป็นนั่งนั่งร้านนะ ท่านก็เลยทำเองกับคณะพวกช่างทำ แต่ได้ก็เจ้าภาพ ผู้ที่มาทำคือบริษัทเสาหลัก เขาก็เลยซื้อโมเสก คือโมเสกแก้วนะ มาถวายอีก คงหลายหมื่นอยู่เหมือนกัน แต่นี่ก็ แล้วก็ เราก็เป็นคนเป็นค่าช่างนะ ทั้งหมด ค่าซ่อมสำหรับเราจ่ายนะทำนาคำน้อยของเราเนี่ยกับถ้ำกลองเพลเนี่ยจ่าย ทั้งหมดเนี่ยสอง สองล้านหกแสนห้าหมื่นนะลูกหลานนะ <coughs> สองล้านหกแสนห้าหมื่น แต่โมเสกนั่นนะประมาณสักสี่หมื่นกว่ามั้ง ที่เขาถวายนะอันนั้นถวาย แล้วก็ นั่งร้านอีกสามประมาณสามแสน โมเสกสี่โมเสก โมเสก โมเสกสี่หมื่น โมเสกสี่หมื่นนั่งร้านสาม สามหมื่นไม่ใช่สามหมื่นสามแสนใช่วะ โมเสกสี่แสน นั่งร้าน สามแสน สรุปแล้วก็คือสามล้านสามล้านสามนะลูกหลาน สามล้านสองและสามล้านสามนะทุกคนจำคำคล้ายขับคาจุดนี้ นั่นแหละแต่นี่เป็นงวดสุดท้ายแล้วเมื่อวานนะ งวดสุดท้ายคืองวดที่สามนะจ่ายเป็นหนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทสิบแปดสตังค์ อันนี้ก็คือเจดีย์หลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลนะ ที่เราจะทอดกฐินปีนี้แหละ แต่ซ่อมเสร็จแล้วข้างบนแต่ยัง ยังเป็นหินนะลูกหลานบ้านนะหินหินไว้แคลาล่า หินไว้แคลาล่าที่จะตกแต่งข้าง ข้างพระเจดีย์ของหลวงปู่ขาวอีกท่าน หินหินหินขาวนะ หินไว้แคลาล่า อันนี้ก็กำลังกำลังพอลื้อนั่งร้านลงมาแล้วก็คงจะลื้อฝาผนังละท่าน พอลื้อฝาผนังเสร็จแล้วก็คงหาช่าง เข้าไปทำละ แต่ในแต่ยังไม่ตกลงกันไม่รู้ว่าค่าหินเท่าไหร่ไม่รู้ว่าค่าช่างเท่าไหร่ ถ้าทำก็คงจะทำมาถึงบันไดด้วยคิดว่านะถ้าทุนพอนะ ถ้าพุนทุนพอจะว่าทำมาถึงบันไดเพื่อให้คนขึ้นไปไม่ร้อนนะแต่นี้มันร้อนมากเวลาเดินขึ้นไปนะลูกหลานนะ นี่นะอันนี้ก็คือเจดีย์หลวงปู่ขาวนะหลวงพ่อได้ดูดูอยู่ อันที่สองก็คือตู้หนังสือ ตู้หนังสือมาแล้วนะลูกหลานนะที่หลวงพ่อสั่งว่าตู้ละหมื่นแปดกับตู้ละหมื่นเจ็ดนะ แต่ตู้ละหมื่นเจ็ดมาก่อนเมื่อวานนะมาสิบตู้นะ มาสิบตู้แล้วก็จ่ายเงินโอนจ่ายไปเมื่อวานเนี่ย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทต่อสิบตู้นะ แต่เราสั่งทั้งหมดประมาณสามร้อยตู้นะลูกหลานนะ แต่แต่ที่ว่าเราจะสั่งเดี๋ยวนี้สั่งร้อยสองร้อยตู้ก่อนเพราะจตุปัจจัยของเรายังจับแจบอยู่ ก็เลยสั่งสองร้อยตู้แต่แต่จุดประสงค์ก็คือต้องการทักสามร้อยตู้นะ แต่วันนี้เมื่อวานเนี่ยก็มาโอนให้เขาแล้วหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะ อันที่สองอันที่สาม ค่าหนังสือนะ ค่าหนังสือก็ส่งมาเป็นละลอกละลอกละลูกหลานหนังสือเล่มที่สิบเอ็ดกับเล่มที่สามสิบแปด สองเล่มนะสองสองโรงพิมพ์นะคือเราส่งโรงพิมพ์เข้าไปเขาก็ พิมพ์มาแล้วก็ส่งมาแล้วก็โอนเงินให้เขานะ โอนเงินเมื่อวานเนี่ยเป็นเงิน ห้าแสนสี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาท หนังสือ สองเล่มเล่มละ เล่มละพันไอไอไอชุดละพันเล่มนะลูกหลานนะ ชุดละพันเล่ม สิบเอ็ด เล่มที่สิบเอ็ดนี่ก็พันเล่มที่สามสิบแปดนี่ก็พันเล่มนะ ถ้าสองเป็นสองพันเล่มเป็นเงิน ห้าแสนสี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะ อันนี้อันที่สามอันที่สี่ ค่าดูแลค่า จ้างพวกคณะ พนักงานทำงานมูลนิธิ ดูแลปัดกวาดทำความสะอาดเจดีย์ พิพิธภัณฑ์หลวงตามหาบัวทั้งค่าน้ำค่าไฟค่าเงินเดือน ของพนักงานทั้งหมด เป็นเงินโอนจ่ายเมื่อวานเนี่ย ให้พออนันต์เป็นคนจ่ายเพราะพออนันต์เป็นหัวหน้านะ เป็น สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทเก้าสิบเจ็ดสตางค์นะ รวมจ่ายเมื่อวานเนี่ยนะออกจากวัดของเรานะลูกหลานนะปัจจัยออกจากวัดของเราเมื่อวานเนี่ย สองล้าน หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน หกร้อยยี่สิบเก้าบาทสิบห้าสตางค์ อันนี้ก็เล่าเก่าให้ลูกหลานฟังนะ เพราะมันเงินก้อนนี้ก็ไม่ใช่เงิน ก้อนน้อยนะ มันออกไปกับหลวงพ่อก็เล่าเก่าให้ฟัง แต่มันเข้ามาก็เข้ามาแบบกระจิบกระจ้อยแต่มันออกไปมันออกไปเป็นก้อนใหญ่ ก็อย่างที่หลวงพ่อได้พูดเลย ได้กล่าวให้ฟังนะมันมีอยู่ทั้งหมดสี่รายการ รวมทั้งสี่รายการนี่ก็เป็นเงิน สองล้านหนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบเก้า บาทสิบห้าสตางค์ อันนี้ก็เล่าเก่าให้ลูกหลานได้รับรู้รับทราบ ร่วมกันนะ แต่ตามไม่จริงก็ แต่จ่ายไปไม่พูดก็ได้ไม่บอกไม่กล่าวแต่ดูดูแล้วหลวงพ่อนะไม่สบายใจนะ พอได้รับมาแล้วก็ต้องแจ้งข่าวบอกกล่าวบางทีบางสิ่งบางคนก็ลูกหลานก็อยากจะทราบ แต่บางคนลูกหลานบางคนก็คงจะโอ้ยหลวงตาพูดทำไมเรื่องการเงินการทองลูกไปหาอวดหาอ้างธรรมจารแล้วก็แล้วเท่านั้นแหละ ไปหาขี้อวด ผู้คิดอย่างนั้นก็คงจะมีอีกนะเพราะนั้นแต่หลวงพ่อเนี่ยสบายใจในการบอกมากกว่า เพื่อความบริสุทธิ์ทั้งผู้รับและทั้งผู้จ่ายทั้งผู้ทั้งทั้งผู้รับ มาและทั้งให้ทั้ง ทั้งผู้ให้ทั้งผู้รับ เพื่อความสบายใจ ก็เลยได้พูดได้กล่าว ให้กับศรัทธาญาติโยมลูกหลานได้ฟังนะ นี่แหละอันนี้คืองานของเจดีย์หลวงตาก็ไปได้เรื่อยๆอยู่ลูกหลานนะเออ ก็ ทางบ้านตาดเขาก็เนี่ยนะเทพวกเทปูนซีเมนต์ภูมิทัศน์ทำถนน เเดี๋ยวที่สะพานก็มาดูอยู่สะพานก็เริ่มมาดูเข้ามาดูแล้วเพราะว่า เสียอ๋อ พอเซ็นสัญญาเสร็จแล้วเขาก็จ่าย จ่ายเงิน จ่ายเงินประกัน จ่ายเงินค่าเซ็นสัญญาไปเลยนะพอเซ็นสัญญาสะพานเขาก็ขอเบิกหนึ่งหนึ่งล้านบาทนะ เสียอ๋อก็เบิกให้เบิกไปแล้วหลวงพ่อยังไม่ได้จ่ายทดแทนอยู่ <laughs> ถ้าว่าจ่ายทดแทนเสียอ๋อโดยวันนี้ก็คงจะเป็นสามล้านนะลูกหลานนะ พอเสียอ๋อจ่ายไปก่อนแล้วหนึ่งล้านพอเซ็นสัญญาเขาก็ เรียกเงิน เราก็ต้องให้เขาตามสัญญานะ นี่แหละอันนี้ก็เริ่มละ แต่ก็ จะเสร็จภายในเดือน ธันวานะสะพานนะลูกหลานค่อยๆไปดู อันนี้ถึงหลวงพ่อจะอยู่ห่างไกลจากอุดรจากวัดป่าบ้านตาดหลวงพ่อก็รับทราบรับรู้อยู่ตลอดเลย เ เรื่อง การดำเนินงานของเจดีย์ขององค์หลวงตาพอหลวงพ่อให้ความใส่ใจสนใจ จะทำยังไงเจดีย์ของหลวงตาจะแล้วเสร็จสมบูรณ์บริบูรณ์ เป็นเครื่องเชิดชูบูชาพระคุณขององค์หลวงตานะ เมื่อเสร็จแล้วก็คือเสร็จนั่นแหละ หลวงพ่อไม่ได้คิดอะไร จะไปคิดอะไรหลวงพ่อจะไปหา มุ่งหาผลกำไรอะไรจาก การสร้างเจดีย์หลวงตานะมีแต่มุ่งบุญกุศลเท่านั้นแหละ เป็นการเชิดชูบูชาพระคุณของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เท่านั้นแหละ อีกไม่นานหลวงพ่ออายุเท่าไหร่ละปีนี้นะ หลวงพ่อพอพูดไปหลวงพ่อก็ต้องถามนะ ถ้าพ่อพูดไปหลวงพ่อก็ต้องถามว่าหลวงพ่ออายุเท่าไหร่ปีนี้ หลวงพ่อก็บอก ลูกให้ลูกให้หลานได้ทราบ อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีลูกหลาน เจ็ดสิบเจ็ดปีอายุคนเจ็ดสิบเจ็ด แปดสิบปีแล้วเป็นยังไง เก้าสิบปีแล้วเป็นยังไง พวกลูกหลานเคยเห็นไหมคนอายุเก้าสิบปีมันหมดสภาพแล้วขนาดแปดสิบปีนี่ก็ หมดสภาพแล้วนะ จะนี่ก็เจ็ดสิบเจ็ดก็ยังเหลือกี่ปีเลย จะถึงแปดสิบ สามสี่ปีท่านเองนะลูกหลานนะ นี่แหละอันนี้หลวงพ่อเล่าเก่าให้ลูกหลานฟัง การจะทำอะไรก็รีบรีบทำ ขณะที่ยังยัง มีธาตุขันแข็งแรงอยู่ อย่าไปชะล่าใจว่าข้าพเจ้าอายุเท่านั้นเท่านี้ก่อนข้าพเจ้าจึงจะเป็นคนดี เป็นผู้มีศีลมีธรรมจะเป็นคนดีไหว้พระสวดมนต์เข้าวัดเข้าวา ฟังธรรมรักษาศีลปฏิบัติธรรม อายุมากกว่านี้ก่อนนะอย่านะลูกหลานนะอย่าไปคิดอย่างนั้น เก็บหอมรอมริบไปทีละน้อยละน้อยไปเรื่อยๆดีกว่านะ วันนี้ก็เออเอาถ้ามีโอกาส คือเอา ทำบุญ ตักบาตรทำบุญไหว้พระรักษาศีล สวดมนต์ เก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆสั่งสมบุญกุศลไปเรื่อยๆอันนั้นคือเป็นผู้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท แต่หากว่าพวกเราอายุแก่ซะก่อนช่วงนี้กินเหล้าซะก่อนสนุกสนานซะก่อน สนุกสนานเพลิดเพลินเฮฮากินเหล้าซะก่อนว่า พอเกิดมาทั้งทีแล้ว ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าวะ ถลำทะเลถลายซะก่อนว่า นั่นแหละแต่ว่าเราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นวันไหนเป็นวันจุดจบของชีวิตของเรา เพราะนั้นนะ บางทีขับรถไปพอกินเหล้าเมาขับรถหัวนอกเพื้นหมดท่าเลย เกิดมาทั้งชีทั้งทีชีวิตไม่ได้ประกอบคุณงามความดีอะไรเลยเสียเปล่าประโยชน์ ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะลูกหลานนะ เพราะนั้นลูกหลานทั้งหลาย ควรจะ ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทอย่างที่ว่านะประกอบคุณงามความดีเก็บ สั่งสั่งสมคุณงามความดีไปเรื่อยๆประกอบคุณงามความดีไปเรื่อยๆถ้าเราทำดีแล้วนะ เราจะมีความสุขใจนะลูกหลานนะ มีสุขใจมีสุขใจมีความสุข ในจิตในใจเรานึกคิดขึ้นมาเมื่อไหร่ เราก็มีความอุ่นใจ ไม่ว้าเหวอ้างว้างเงียบเหงาเศร้าซึมนะเพราะอะไรเพราะ เราได้ประกอบคุณงามความดีพอสมมาสมควรแล้วนะ เราไม่เสียเที่ยวเสียทีเกิดมาทั้งที มาแล้วก็ได้พบพุทธศาสนาได้พบ พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้พบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ได้ได้พบผู้ทรงคุณวุฒิ เป็นผู้ ทรงศีลทรงธรรม นี่แหละถ้าว่าพวกเรา เจอขึ้นมาแล้วมาเกิดมาพบอย่างนั้นแล้วก็ประกอบคุณงามความดีอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว อันนี้แปลว่าผู้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะ และก็พร้อมกันก็ให้พวกลูกหลานศรัทธาญาติโยมพระเณรลูกหลานทุกองค์นั่นนะ โควิดโคชน โรคระบาดมาอย่างนี้แล้วนะ มันใกล้เข้ามาแล้วลูกหลานนะ ถ้ามันเจอมาเจอกับหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อยิ่งอายุแก่แล้วอายุมากแล้วนะ โดยมากโรคโควิดมันชอบคนแก่นะลูกหลานนะ ถ้าคนแก่เข้าไปนะมันวิ่งเข้าไปหาปอด หายใจไม่ออกก็ใช่แล้วทีนี้ มันไม่ใช่ของ เล่นๆนะทีนี้ เพราะนั้นให้พวกลูกหลานคณะสัตยาญาติโยมพระเณรทุกองค์นะระเวียงระวังส่วนหนึ่ง แต่ถึงยังไงก็ตามนะถึงจะเรียนระเวียงระวัง ถ้าหากว่าถึงคราวมันแล้วมันก็หนีไม่พ้นเหมือนกันนะ เหมือนกับ อีแร้ง สมัยเนี่ยพระพุทธเจ้าเป็นอีแร้งนะ ปตึกติดบ่วงนายพราน ติดบ่วงนายพรานนายพรานก็นั่น จับได้ เขาก็เลยถามว่า ทำไมอีแร้ง ถ้าหากว่า มองเห็นเหยื่อที่มันตายพวกวัวควาย สัตว์ตายเนี่ยเป็น ตั้งเป็น ร้อยกิโลร้อยโยชน์นะร้อยกิโลนะ ร้อยกิโล บินบนบนฟ้าก็ยังมองเห็นได้ตาอีแร้งนะมันตาดีขนาดนั้นนะ ทำไมจะมาติดบ่วงนายพราน ไม่เห็นแล้วนายพรานบ่วงก็เห็นอยู่มีอยู่นะ นายอีแร้งก็เลยตอบว่า คำว่ากรรมมาถึงแล้วนะมันมองไม่เห็น มันปิดหูปิดตามันปิดไปหมดมันมองไม่เห็น สิ่งที่จะเป็นอันตรายนั้น เนี่ยแล้วเรามาพิจารณาดูหลวงพ่อพิจารณาดู คนเราก็เหมือนกันนั่นแหละ ถ้าหากว่ามัน กรรมมันมาปิดบังกรรมที่จะมาถึงตัวเองแล้วนะ กรรมชั่วที่จะมาถึงถึงตัวเองแล้วนะมันมองไม่เห็น มันมันปิดมันบังไปหมดนะ มันก็เลยเจอเจอเข้าเจอของจริงเข้าไปเลยหนีไม่ออกนะเพราะอะไรเพราะ กรรมที่เราได้กระทำไว้ในอดีตชาติหรือว่าชีวิตของเรามาถึงจุดจบเพียงแค่นี้นะ มันก็ ถึงยังไงรักษาปกป้องยังไงมันก็ปกป้องไม่ได้ อันนี้แต่ถึงยังไงเราก็ต้องปกป้องไว้ก่อน รักษาไว้ก่อนปกป้องไว้ก่อนให้ดีที่สุดนะ แต่เมื่อปกป้องไปแล้ว ก็ว่ารักษาดีที่สุดแล้วนะ แต่ก็จะมันเกิดขึ้นมาอยู่เราก็ต้องกรรมของข้าฮะ เราก็ต้องทิ้งให้กรรมว่าการกระทำของข้า ชีวิตของข้าคงจะจบลงเพียงแค่นี้นะ เราก็ต้องมองวางวางอย่างนั้นนะลูกหลานนะ จะทำยังไงได้ตีโพยตีพายทุกอกทุกใจ โมโหโกธาก็เท่านั้นแหละ เออทำไมจึงเป็นอย่างนั้น ถ้าจะตำหนิติฉินกับเหมือนกับคุณแม่ชีแก้ว ท่านว่านะตัวห่างเกิดตัวห่างมาเกิด มาเกิดมันก็ต้องเจออย่างนี้แหละ เพราะนั้นอย่ามาเกิด ถ้าไม่มาเกิดเข้าสู่นิพพานซะจบ เเรื่องเหล่านี้จะไม่มี ถ้าตัวเองมาเกิดอย่างนั้นละไม่พบเลยก็ต้องชาติหนึ่งละ มันต้องเจอกันอย่างนี้แหละ บางทีก็สุขบ้างทุกข์ทุกบ้างสุขบ้างสุขบ้างทุกบ้าง โดยมากก็ทุกข์นั่นแหละ ขั้นสุดท้ายใจจะขาดจะหาความสุขไม่ได้ทุกทุกคนละใจจะขาดนะ ไม่ว่าระดับไหนใจจะขาดมันทุกทุกคนนั่นแหละ พอใจขาดเสร็จแล้วก็ไปเลยทีนี้ <laughs> ลอยละล่องไปเลยวิญญาณนะนะ แต่ขนาดที่ใจจะขาด เห็นผู้คนตาลีตาเหลือกกระเสือกกระสนทุกคนเพราะอะไรพอมัน มันทุกข์จริงๆเนี่ย เพราะใจจะขาดนะ เเพราะนั้นให้พวกเราทุกๆท่านนะ สรุปแล้วที่พูดกล่าวให้ฟังนี่ก็ เป็นแนวความคิดให้ลูกหลานได้ได้ศึกษา สรุปแล้วอย่าตั้งอยู่ในความประมาท ให้สั่งสมคุณงามความดีให้สั่งสมบุญกุศลเอาไว้แต่ที่ยังไงบุญกุศลนั่นแหละ จะเป็นเครื่อง พานำของเราไปสู่ความสุขความเจริญนะ แต่หลวงปู่ล่าท่านบอกว่า กรรม อย่าไปทำกรรมที่มันไม่ดี กรรมดีและกรรมชั่วนะ อย่าทำเลยดีกว่านะ เพราะกรรมดีกรรมชั่วนะ มันไม่ไม่คอรับชั่นนะ มันไม่มีคอรับชั่นให้จำเอาไว้นะว่าหลวงปู่ล่าว่า ให้จำเอาไว้กรรมดีกรรมชั่วไม่มีคอรับชั่นให้จำเอาไว้ ถ้าว่าผู้ใดก็ตาม ทำสิ่งไหนได้ ทำสิ่งไหน ทำสิ่งใดก็ได้รับได้รับผลสิ่งนั้นได้รับผล ตามที่ตนได้ได้กระทำไว้นั้นนะ นี่แหละ พวกเราให้ฟังเอาไว้ กรรมดีและกรรมชั่วอย่าทำเสียเลยดีกว่านะ เพราะกรรมดีกรรมชั่วนะไม่มีคอรับสั้นนะ จะไปจ้างให้ทำเหมือนกับจ้างให้หลุดหลุดออกจากการกระทำนั้นไม่ได้นะ เน้นเดี๋ยวให้จำเอาไว้ ให้จำเอาไว้ เมื่อทำกรรมสิ่งไหนไว้ สิ่งใดก็ตามเราจะได้รับผลของกรรมนั้น รับพรได้แสดงนะลูกหลานนะ ดวงตาจะให้พรองค์เดียววันนี้นะ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนาราโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีเลจนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏานติอายุวันโนสุขังภาลังภวะตุสัพพะมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และ อีบุ๊ก รับฟังสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชน และติดตามข่าวสารงานบุญจากวัดป่านาคำน้อย โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อ หลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา